พาเพื่อนๆมาชมพันธุ์ไผ่สะดิ้งยามเช้ากันนะครับ พันธุ์ไผ่สะดิ้งที่พร้อมปลูกนะครับ ไผ่สะดิ้งเพาะชำถุงมีรากพร้อมปลูกนะครับ ปลูกไผ่สะดิ้งเพื่อสร้างรายได้ นะครับ จะเป็นรายได้เสริมก็ดี นะครับ พี่น้องที่ปลูกสำหรับเป็นอาชีพเลยก็ได้ จะดีมากๆเลยนะครับ พันธุ์ไผ่สะดิ้งที่ ปลูกแล้วสร้างรายได้นะครับ ให้ผลผลิตดียาวนานนะครับ น่าปลูกมากๆเลยครับ พันธุ์ไผ่สะดิ้งครับ ปลูกเพื่อบริโภค ปลูกเพื่อ สร้างรายได้นะครับ ปลูกเพื่อสร้างอาชีพหลักเลยนะครับ สำหรับพันธุ์ไผ่สะดิ้งนะครับ ต้นพันธุ์ที่มีความแข็งแรง ต้นพันธุ์ที่ มีรากพร้อมปลูกนะครับสำหรับท่านที่สนใจพันธุ์ไผ่สะดิ้ง ช่วงนี้ก็ถือว่า เป็นช่วงฤดูกาลของการปลูกไผ่ช่วงท้ายปีแล้วนะครับ ช่วงนี้ ไผ่ที่น่าปลูกมากๆเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าปลูกไผ่สะดิ้งไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ไผ่สะดิ้งที่ให้ผลผลิตดีตลอดทั้งปี ออกหน่อดีและก็ออกดกด้วยนะครับ พันธุ์ไผ่สะดิ้งที่ บอกเลยเลยครับว่านะครับมีความแข็งแรง นะมีความพร้อมที่จะปลูกนะครับในช่วงนี้นะครับ ผมมีอยู่ไม่เยอะแล้วนะครับ ช่วงท้ายปีนี้แล้ว ก็คือเป็นช่วงท้ายปีที่ผลผลิตในช่วงต้นปีที่ผ่านมามันก็ใกล้จะหมดแล้ว เพราะว่าปีนี้ก็ถือว่ามีเพื่อนๆสนใจกันเยอะมากเลยนะครับ ท่านที่สนใจ ท่านที่ อยากจะปลูกพันธุ์ไผ่สะดิ้งนะครับ ผมมีต้นพันธุ์นะครับ ต้นพันธุ์พร้อมปลูก สำหรับท่านที่สนใจที่จะปลูกก็ทักไลน์เข้ามาเลยนะครับ ทักแอดไลน์หรือว่าโทรสายตรงกันเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ ครับ ท่านที่สนใจต้นพันธุ์ไผ่สะดิ้งชำถุงแบบมีรากพร้อมปลูกนะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ สายพันธุ์ดีที่พร้อมปลูกนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็โทรสายตรงนะครับ หรือว่าแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับ